สวัสดีครับ เรามาดูฟังฝึกกับครัวหนูกะต๋องกันครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอการฝึกหยอดขนมเบื้อง 3 แบบ มาดูกันครับ จะมีแบบไหนบ้าง
คุณจะได้รับความรักความผูกพัน เธอได้พบฉันฉันได้พบเธอเพื่อน
1. การหยอดแบบวงกลม การหยอดแบบวงกลมนั้นก็เป็นที่นิยมของแม่ค้าขนมเบื้องหลายๆท่านนะครับ ก็หยอดแบบวงกลมนี้ ซึ่งการหยอดก็ไม่ยาก เพียงแค่เราหยอดแป้งลงแล้วหมุนวนให้ได้เป็นวงกลมครับ
รุ่นไหนก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาว CIC ผ่านไป 22 ปี มาสิคนดี เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ
2. การหยอดแบบวงรี การหยอดแบบวงรีก็เป็นที่นิยมสำหรับแม่ค้าหลายๆท่าน การหยอดแบบนี้ก็จะพับห่อได้สวยงามครับ
ขีดตรง
หากคุณคิดถึงเพื่อนคุณที่เคยห่างหาย จะสุขสบายจะร้ายดีไม่เอ่ย ถ้าได้พบเจอมันดังวันวาน
3. การหยอดแบบเป็นแนวยาวแบนราบลงไป วิธีนี้ก็มีหลายเจ้าใช้ในการทำขนมเบื้องม้วนนะครับ ซึ่งเมื่อหยอดแล้วจะทำให้ม้วนเป็นวงกลมได้ง่าย พอดีคำที่รับประทานได้ง่ายครับ เรานั้นก็จะฝึกหลายๆแบบเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้ดูได้ชมกันนะครับ สำหรับการฝึกหยอดในครั้งนี้นะครับ เราก็จะฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำได้ เครื่องมือที่เราใช้ในการแคะขนมให้ดูนะครับ เป็นเกียงแบบม้วนโค้งวงกลมนะครับ ซึ่งก็มีต้นตำรับในการทำขนมเบื้องม้วนอยู่ เราก็ได้นำมาปรับประยุกต์และประดิษฐ์ขึ้นมาทำใช้ในการทำคลิปเสนอ ในการทำคลิปให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับ คนที่หยอดเป็นแล้วก็จะสามารถที่จะฝึกหยอดได้ในหลายๆแบบนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังหยอดไม่เป็นก็ต้องหมั่นฝึกฝนเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ
พบกัน ก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาวชัยบาดาล ผ่านมาแสนนานลูกชัยบาดาลเรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ชัยบาดาล1 กุมภา 63ไม่นานลูกชัยบาดาลเรามาพบกัน 1 กุมภา 63ไม่นาน ชัยบาดาล เรามาพบกัน นกน้อยทำรัง แค่พอตัว อยู่พอไหว นกน้อย บินไม่ไกล ถ้าสู้ไหว ก็ไปถึง
แบบไหนที่เราทำไม่เป็น เราก็จะฝึกหัดทำนะครับ
จุดหมายที่ยาวไกล
ผมเองก็ฝึกหัดทำเป็นมือใหม่
บินต่อไป
ยังหยอดแบบไหนไม่เป็นเลยครับ
ไม่ต้องเหนื่อย
เลยจะลองหยอดแบบยาวดู คิดว่าจะง่าย
เพื่อไปถึง
แต่หยอดเท่าไหร่
ยังฝังฝัน
ก็ยังไม่เป็นเลยครับ เดี๋ยวจะฝึกไปเรื่อยๆ
วันที่ฉัน
จนกว่าจะทำได้
นั้นเฝ้ารอ
วันนี้เราไม่ได้ วันหน้าเราก็คงจะทำได้
เรานั้นทุกวันต้องฟันฝ่า ทุกวันต้องเดินหน้า
หากใครชอบคลิปนี้
ไม่ท้อไม่
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์
เรานั้นก็เหมือนนกตัวหนึ่ง
กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้น
นกน้อยนั้นนาคือ
ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ